สวัสดีค่ะ <laughs> มันได้คะแนนเพิ่มขึ้นจริงๆอะคือมันไม่เหมือนสถาบันติวเตอร์อื่นๆเลยอะอันนี้คือไม่ได้อวย คือมีทุกอย่างแบบคือครบวงจรอะ
ทุกคนก่อนหน้านี้เราไปสอบ IELTS มาใช่ไหม แล้ววันนี้คะแนนก็ออกแล้ว Overall เราได้ เจ็ดจุดศูนย์ แต่ part listening อะเราได้ แปดจุดห้า เลยนะ ตรงไหนอะมันไม่โอเค เขาก็จะเขียนมาให้ แต่ละอันอะมันผิดตรงไหน เราควรแก้ตรงไหน หนูว่าอันเนี้ยดีมากคะแนนมันเด้งขึ้นมาหนูแบบกรี๊ดกรี๊ดเสร็จแล้วหนูก็โทรหาแม่ คือแม่หนูอยู่ชั้นล่าง หนูอยู่ชั้นบน แม่หนูได้คะแนนแล้ว หนูได้คะแนนแล้ว แล้วหนูก็ลงไปข้างล่างไปโชว์ให้แม่ดู <laughs> คือหนูแบบ impress มากที่ตัวเองทำได้อะก็เลยกรี๊ด
เขาก็ช่วยผมแบบตรงนี้ทำให้มันดีขึ้นได้นะ ให้ผมพูดแบบมีคำศัพท์ในหัวมากขึ้น พูดได้แบบ fluent มากขึ้น พูดได้คล่องขึ้นแบบเป็นตัวเองมากขึ้นครับ ลองไปสอบดูแล้วก็ได้เจ็ดครับ
ด้วยความที่เราไม่คุ้นเคยชินกับการที่เราต้องเขียน essay พอหลังเรียนเราจะได้มีโอกาสทำแบบฝึกหัดในห้องเรียน แล้วก็ทำ ISAC Writing เพิ่มเติมนอกเวลาด้วยอะค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น benefit สำหรับการเรียนที่ New Cambridge ค่ะ ให้เต็ม สิบ เลยค่ะ สิบ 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 ไปเลยค่ะ
อย่าง New Cambridge อย่างเงี้ยคือโฟกัสเรื่อง IELTS ไปเลยอะแล้วพอเราสอบปุ๊บเราได้band score ที่ต้องการเงี้ยมันสามารถเอาสกอร์เนี้ยไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้เลยอะไรเงี้ยมาที่เนี่ยมันลงตัวมากกว่าทุกที่ มันทำให้เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็เข้าใจถึงแนวข้อสอบได้อะก็เลยตัดสินใจได้เลย ตั้งแต่ตอนมาถามแล้วก็ลงเรียนเลยค่ะ แล้วก็มี tools ที่ที่มันเอื้อเราเลยอะในการฝึกฝนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ แล้วราคาก็โอเคเขาก็จะดึงพวกเป็นข้อสอบเก่าอะค่ะ ก่อนๆมาให้ให้ทำ
เรารู้สึกว่าเราเข้ามาเรียนแล้วเราได้ความรู้ไปจริงๆ เราเราได้สิ่งที่เราต้องการนอกเหนือจากการที่เราจะแบบผ่าน IELTS อะค่ะ คือเราได้skill ที่สามารถติดตัวเราไปได้ ถึงน้องๆกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะไปสอบ IELTS หรือว่าหาที่เรียน IELTS อยู่นะคะ ก็แนะนำที่ New Cambridge นะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือด้วยประสบการณ์การสอนของอาจารย์ด้วยหลักสูตร ที่น้องๆจะสามารถเอาไปใช้แล้วไปสอบได้จริงๆอะค่ะแล้วพร้อมด้วยแบบทดสอบเนาะ facility ที่นี่ก็คือดีมาก ก็แนะนำค่ะ
New Cambridge. New possibilities.